กลับมาที่โยเซฟ ที่ได้ชวนทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่อียิปต์เพื่อหนีความอดอยากจากคานาอัน ในช่วงที่โยเซฟยังมีชีวิต ครอบครัวของพวกเขาก็อยู่แบบปกติดีที่อียิปต์ เพราะโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์ในตอนนั้น และเชื้อสายของยาคอบก็ได้แพร่ขยายจำนวนประชากรชาวฮิบรูเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นในอียิปต์ด้วยเวลาที่ไม่นาน ซึ่งเวลาในตอนนั้นคือประมาณ 1,700 ปีก่อนคริสตกาล
เมืองที่ชาวฮิบรูอยู่ในตอนนั้น คือเมืองรามเซส เมมฟิส ฟีรัน ปัจจุบันคืออียิปต์ตอนเหนือ นครไคโร และรอบๆแม่น้ำไนล์
จุดเปลี่ยนของชาวฮิบรูเกิดขึ้นเมื่อโยเซฟตาย
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
องค์ฟาโรห์ในยุคต่อมาเริ่มกลัวว่าชาวฮิบรู หรือเรียกอีกชื่อว่าชาวอิสราเอล จะเป็นภัย เพราะจากอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น พระองค์ทรงระแวงกลัวว่าชาวอิสราเอลจะเป็นภัยในภายหลัง จึงหาวิธีเพื่อบังคับให้ชาวฮิบรูไปเป็นทาสเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
สุดท้ายชาวอิสราเอลได้กลายเป็นทาสอียิปต์ กินเวลาถึง 4-5 รุ่นอายุคน หรือกินเวลาประมาณ 200-250 ปีที่อียิปต์
จนกระทั่งประมาณ 1,300 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลได้เกิดเด็กน้อยผู้หนึ่งมีชื่อโมเสส ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเลวีของชาวฮิบรู เกิดในสมัยรามเสสที่สอง ในเวลานั้นชาวฮิบรูหรืออิสราเอลมีจำนวนมากขึ้น หลังจากยุคโยเซฟ ชาวฮิบรูที่อาศัยในอียิปต์ขยายจำนวนประชากรรวดเร็ว จนฟาโรห์องค์ใหม่ที่ไม่รู้จักโยเซฟ เริ่มหวาดระแวง ฟาโรห์กลัวการก่อกบฏ ฟาโรห์กลัวว่าถ้าเกิดสงคราม ชาวฮีบรูจะเข้าร่วมกับศัตรูของอียิปต์หรืออาจลุกฮือก่อการกบฏขึ้นมาเอง ฟาโรห์ให้ชาวฮีบรูให้เป็นทาสสร้างเมืองและสิ่งก่อสร้าง แต่แม้จะถูกกดขี่ ชาวฮีบรูยังคงมีลูกหลานเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และฟาโรห์มีคำสั่งฆ่าทารกชายที่เกิดในห้องครอบครัวฮีบรูทั้งหมด เพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ให้มีผู้ชายฮีบรูเติบโตมาเป็นนักรบหรือต่อต้านอียิปต์ แต่ทารกเพศหญิงยังคงปล่อยให้มีชีวิตอยู่ได้ เมื่อโมเสสเกิด แม่ของเขาหรือโยเชเบตไม่อยากให้ลูกถูกฆ่า จึงซ่อนทารกไว้นาน3 เดือน แต่เมื่อซ่อนไม่ได้อีกต่อไป นางจึงนำโมเสสใส่ตะกร้าทำจากกก หรือพาพิรัส แล้วปล่อยล่องไปในแม่น้ำไนล์ ตะกร้าของโมเสสลอยไปถึงที่ที่พระธิดาของฟาโรห์ พระนางเห็นทารกร้องไห้จึงเกิดความสงสาร และตัดสินใจเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม โมเสสจึงได้เติบโตในวังทำให้โมเสสได้รับการศึกษา วัฒนธรรม และชีวิตความเป็นอยู่แบบชาวอียิปต์ แต่ในขณะเดียวกัน เขายังรู้รากเหง้าว่าตนเป็นชาวฮีบรู
เมื่อโตขึ้น โมเสสเห็นว่าชาวฮีบรูที่เป็นทาสต้องทำงานหนักและถูกกดขี่ เขารู้สึกโกรธและสงสาร เลยเข้าไปช่วยเพื่อนชาวฮีบรูบางคน เหตุการณ์นี้ทำให้เขาต้องหลบหนีจากอียิปต์ไปยังดินแดนมีเดียน โมเสสอยู่ที่มีเดียนและช่วยเลี้ยงฝูงแกะของโยเทน ต่อมาเขาแต่งงานกับซิโปรา ลูกสาวของโยเทน โมเสสมีลูกชายสองคนชื่อเกชมและเอลีเอเซอร์ โมเสสใช้ชีวิตสงบในฐานะชาวเลี้ยงแกะ จนกระทั่งพระเจ้าปรากฏต่อเขาที่พุ่มหนามเพลิง เรียกให้กลับไปนำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์
โมเสสกลัวว่าเขาไม่สามารถโน้มน้าวฟาโรห์ได้ พระเจ้าประทานเครื่องหมายและอำนาจ เช่นการเปลี่ยนไม้เท้าเป็นงู และมือเป็นโรคผิวขาว เพื่อแสดงปาฏิหาริย์ โมเสสกลับไปพร้อมกับอาโรน น้องชายของเขาเป็นผู้ช่วย ทั้งคู่เข้าเฝ้าฟาโรห์เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยชาวอิสราเอล ฟาโรห์ไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอล เกิดเหตุการณ์การลงโทษ10มหาพิบัติ Ten Plague ของอียิปต์ น้ำในแม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือด ปลาในแม่น้ำตาย น้ำไม่สามารถดื่มได้ ชาวอียิปต์ทุกข์ทรมาน กบล้นเมือง กบออกมาจำนวนมาก ครอบครัวและบ้านเรือนของชาวอียิปต์ เห็บ หรือยุง ฝุ่นกลายเป็นเห็บ หรือยุง แมลงกัดต่อยทำให้คนและสัตว์ทุกชนิดถูกทำร้าย แมลงวันหรือแมลงรบกวน แมลงชุกชุม สร้างความเสียหายและรำคาญ โรคระบาดในสัตว์เลี้ยง วัว ควาย แกะ และสัตว์อื่นๆ ของชาวอียิปต์ล้มตายยกฝูง ฝีหนองในร่างกายมนุษย์และสัตว์ เป็นโรคผิวหนังและฝีหนองทุกชนิด ลูกเห็บพิโรธ ฝนลูกเห็บผสมไฟจากฟ้า ทำลายพืชผล สัตว์ และสิ่งปลูกสร้าง ฝูงตั๊กแตนทำลายพืชผล ตั๊กแตนเข้าทำลายพืชผลทุกชนิด ที่ฝนลูกเห็บเหลือไว้ ความมืดมิด3 วัน แสงไม่สามารถส่องผ่าน เป็นความมืดที่ครอบคลุมอียิปต์ทั้งประเทศ การตายของบุตรชายคนแรก บุตรชายคนแรกของชาวอียิปต์ทุกครอบครัวเสียชีวิต
ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ตายก็คือ ลูกชายคนแรกของฟาโรห์
แต่ชาวอิสราเอลปลอดภัย หลังจากมหาพิบัติ ฟาโรห์ยอมปล่อยชาวอิสราเอล
โมเสสนำพาชาวอิสราเอลเดินทางออกจากอียิปต์ไปยังดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้คือคานาอัน ฟาโรห์เปลี่ยนใจนำกองทัพไล่ตามโมเสสเพราะแค้นจนไปถึงทะเลแดง ในขณะนั้น ชาวฮิบรูสิ้นหวัง เมื่อพบว่าข้างหน้าคือทะเลไม่สามารถข้ามฝั่งไปได้ พระเจ้าทรงช่วยให้โมเสสแยกน้ำทะเลแดงให้ชาวฮิบรูข้ามฝั่งไปได้จนหมด ส่วนกองทัพอียิปต์ที่ตามติดมาถูกน้ำทะเลกลืนทำให้ชาวอิสราเอลปลอดภัย ข้ามฝั่งได้สำเร็จ
ชาวอิสราเอลเริ่มเดินทางในทะเลทรายซีนาย ประสบปัญหาหลายอย่าง เช่นขาดน้ำและอาหาร พระเจ้าทรงประทานน้ำจากหิน และมานาให้กินในแต่ละวัน หลังจากเดินทางไปสักพัก พระเจ้าปรากฏต่อโมเสสบนภูเขาซีนาย พระเจ้ามอบบัญญัติ10ประการเป็นแผ่นหินให้โมเสส เพื่อชี้แนวทางชีวิตให้ชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลตั้งค่ายและเรียนรู้การใช้ชีวิตเป็นชุมชน พระเจ้าชี้นำพวกเขาผ่านคัมภีร์และโมเสส
โมเสสและชาวอิสราเอลใช้เวลาเดินทาง 40 ปี เพื่อกลับไปคานาอัน แต่โมเสสตายก่อนถึงคานาอัน และได้มองเห็นคานาอันอยู่ยลิบไกลๆผ่านภูเขาหลายลูก ที่ที่เขาตายคือ เขาเนโบ ปัจจุบันคือจอร์แดน นับเป็นการสิ้นสุดเหตุการณ์ของโมเสส โมเสสไม่ใช่ผู้ก่อตั้งศาสนายิวแบบคิดค้นศาสนาใหม่ แต่เป็นผู้นำและศาสดาหลัก แต่ Abraham ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวฮีบรู และเป็นบุคคลสำคัญที่พระเจ้าทรงสถาปนาพันธสัญญา พระเจ้าสัญญาว่าลูกหลานของเขาจะกลายเป็นประชากรที่มีพระเจ้าหนึ่งเดียว ส่วนโมเสสผู้ซึ่งเป็นลูกหลานของ Abraham ทำให้ศาสนายิวมีระบบชัดเจน โมเสสไม่ได้เป็นผู้ให้กำเนิดศาสนายิว แต่เป็นผู้นำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์และผู้รับบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า เขาทำให้ศาสนายิวมีกฎหมายศีลธรรม และระเบียบการบูชาที่ชัดเจน ชาวยิวจึงถือว่าโมเสสเป็นศาสดาหลักและผู้วางรากฐานทางศาสนา สรุป กล่าวคือ Abraham คือผู้เริ่มต้นความเชื่อและพันธสัญญากับพระเจ้า โมเสสคือผู้ทำให้ศาสนาเกิดเป็นระบบชัดเจน ศาสนายิวพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นศาสนายิวแบบที่เรารู้จักในปัจจุบัน
ใน part 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาต่อ part 3 ในตอนหน้า ซึ่งจะมีผู้นำคนใหม่เกิดขึ้นต่อจากโมเสส จะเป็นใครนั้นค่อยมาติดตามกันครับ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนาคลิปของเราต่อไปครับ